ก็ผมก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ The Ring of Power นะซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของช่องPrime Video นั่นเองครับ ที่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มานะครับในการจัดทำ ทางด้านของ The Ring of Power นะค่าลิขสิทธิ์ถ้าผมจำไม่ผิด 300 หรือ 200 ล้านดอลลาร์เนี่ยโอ้โหแบบซื้อมาแพงนะก็มาต้องทุ่มทุนในการสร้างแต่ละตอนนะแต่ละตอนเนี่ยใช้ทุนสร้าง 60 ล้านนะครับไม่ธรรมดานะ แบบถือว่าถ้าเทียบกับ House of Dragon นะ House of Dragon ตอนละ 20 ล้านใช่ไหมอันนี้ตอนละ 60 ล้านเว้ยมีอยู่ 8 ตอน โดยที่ จะฉายนะครับ 2 ตอนแรกก่อนแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ละตอนสัปดาห์ละตอนนะ อู้หูเปิดมานี่ไม่ผิดหวังครับ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมแบบไม่ spoil เลยนะ มันคือจะเป็นเรื่องราวคือกับว่าเหล่าเอลฟ์นะครับได้ร่วมกันต่อสู้กับจอมมารมอร์กอส แล้วมอร์กอสนี่ก็คือเป็นเจ้านายเก่าของซาวรอนนะครับ เจ้าซาวรอนนี่ก็เคยเป็นเหมือนกับเป็นลูกน้องของมอร์กอสมาก่อน และพอล้มมอร์กอสได้นี่ ซาวรอนนะครับก็ได้รวบรวมผงาดอำนาจขึ้นมา ส่วนโดยในเรื่องนี้จะอยู่ในช่วงยุคที่2ครับ ช่วงที่ซาวรอนนั้นผงาดพอดี นะครับ โดยที่ในตอนแรกนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกาดาเรียลเลดี้กาดาเรียลของเรานี่ก็ได้ ไปตามหาซาวรอนที่ฆ่าพี่ชายตัวเอง ซึ่งหลายๆคนก็ งงว่าไอ้ซาวรอนนี่มันมีจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่คำบอกกล่าวก็แปลว่าซาวรอนยังไม่ผงาดถึงขนาดนั้นนะครับ ยังเป็นแค่เหมือนกับยังซ่องสุมกำลังพลอยู่ ซึ่งตลอด 2 ตอนเราก็ไม่เห็นซาวรอนนะ อ่ะโดย ทาง production นี่อู้หู อลังการงานสร้างสมคำล่ำลือ 60 ล้านดอลลาร์ ภาพ สวยมากนะ ภาพนี่ โอ้โห ผมว่าฉากแสงสีนี่มันดูดีกว่าใน The Lord of the Ring นะ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นแต่ The Lord of the Ring มันหนังยุคเก่าแล้วไง ก็ไม่ใช่ไม่เชิงยุคเก่าหรอก มันยุค 2000 ต้นๆ ก็ถือว่าเทคโนโลยีตอนนั้นกับเทคโนโลยีตอนนี้มันก็ห่างกันมากอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าสวย ใช้ได้เลย ผมว่าไอ้ทุนสร้างในส่วนไหนไปเปลืองกับไอ้พวกฉากเฉิกอะไรพวกนี้ไอ้ CG costume อะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะเปลืองกับตรงนี้มากกว่านะครับ โดยเนื้อเรื่องนี่ช่วง 1-2 ตอนแรกนะครับ เรายังไม่ได้เห็นฉากแอคชั่นเยอะขนาดนั้น นะ แต่ว่ามีอยู่นิดนึงนะและเราก็จะมีคำถามนะครับที่ตามมาว่า และสรุปไอ้นี่มันคือยังไง โดยที่ ในเนื้อเรื่องของ J.R.R. โทคีนนะครับ ที่ได้เขียนในนิยายไม่ใช่เชิงนิยายหรอกมันเป็นเหมือนกับเรื่องตำนานแห่งซิมาริออน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของซาวรอน นะครับ แล้วก็เทพต่างๆนี่มากมาย แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเราจะยังไม่ได้เห็นพ่อมดไอ้พวกพ่อมด 5 คนนะยังไม่ได้เห็นในยุคนี้นะ เพราะว่าพ่อมดนะมายุคที่ 3 แต่ว่าก็มีสิทธินะที่ทาง ทางผู้จัดทำนี่เขาจะใส่มาก็ได้เพราะว่า เนื่องจากว่าโอ้ยนิยาย The Lord of the Ring นี่มันก็ดัดในหนังนี่มันก็ดัดแปลงเยอะนะมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใส่มาก็ได้ นะครับหรือว่าไม่ใส่มาก็ได้สำหรับผมนะสำหรับพ่อมดแต่ว่าผมอยากเห็นพ่อมดสีน้ำเงินนะ <laughs> ไม่เพราะว่ายังไม่เคยปรากฏตัวเลยอย่างน้อยก็ให้เห็นเป็นหน้าเป็นตาหน่อยนะ ถึงแม้บทในนิยายจะมีไม่เยอะก็ตามทีนะครับโดยที่ในเรื่องนี้เราจะได้เห็นตัวละครเก่าๆที่บอกว่าเฮ้ย เอลรอน กาลาเรียลแล้วก็อะไรเคเลลิมโบ ไอ้นูริน ใน ที่เป็นบรรพบุรุษคนแคระที่น่านับถือนะครับโอ้โหแบบมาเต็มไปหมดเลยชนิดที่เรียกว่าโอ้โหว่ะ service สุดๆถามว่าใครที่ไม่ได้ดู The Lord of the Ring มาหรือไม่ได้ดู The Hobbit มาดูรู้เรื่องไหมผมบอกได้เลยครับ รู้เรื่อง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 จริงๆแล้ว ก็ ยัง เหมือนกับว่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้อินแบบอ๋อตัวนี้มาตัวนี้ไม่มาแบบโอ้แบบ service แฟนขนาดนั้นนะ ก็เนื้อเรื่องนี่โอ้ก็ค่อนข้างที่จะดำเนินเรื่องก็คือ2ตอนแรกยังเกริ่นนำเรื่องอยู่มันยังไม่เข้าได้เข้าเข็มนะครับแต่ตอนที่3นี่มันชื่อตอนว่าแหวน อะไรวะแหวนแห่งอำนาจ ก็คือมันจะเริ่มสร้างแหวนแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีคุ้มค่านะครับเพราะว่าตอนหนึ่งนี่ มีอยู่2ตอนนะตอนละ65นาทีก็คือ1ชั่วโมงอีก5นาทีค่อนข้างยาวพอสมควรนะมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะยาวอยู่นะครับ ส่วนข้อเสียนะมีไหมจุดที่มันไม่ make sense นะครับตอนนี้ผมก็ยังหา ไม่ค่อยจะได้ มันอาจจะกักไว้บอกเราใน episode ถัดๆไปแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ ได้แสดงเห็นชัดแต่ว่าเนื้อเรื่องที่โทคีนเขียนอ่ะมันยัง มันได้บอกทุกอย่างมาหมดแล้วก็ว่าตั้งแต่ต้นยุคที่2เนี่ยมันเริ่มตรงนี้จบตรงนี้ ก็คือได้บอกมาแล้ว นะครับแต่ว่าไอ้ที่ระหว่างทางนี่คุณจะไปใส่ยังไงก็ได้นะแล้วแต่ ยุคที่2จบลงตรงไหนครับยุคที่2จบลงตรงที่ทาง ซาวรอนได้พ่ายแพ้ที่โดนตัดแหวนน่ะโดนเจ้าชายอิซูรุตัดแหวนทิ้งอ่ะนั่นแหละครับนั่นคือตอนจบของยุคที่2นะ ก็ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ ผม2ตอนแรกนี่ก็ยังให้คะแนนไม่ได้นะแต่ว่าใครดูนี่ถ้าเกิดว่า ยังไงดีล่ะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วหลับผมเข้าใจครับเพราะว่า มันก็คุยกันเยอะนะ ส่วนใหญ่ที่คุยกันน่ะ พูดตามตรงนะมันออกจะไปเชิง ไร้สาระ <laughs> ไร้สาระก็คือแบบว่า แบบ มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักซะส่วนใหญ่นะมันอาจจะบอกเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้โดยที่เนื้อเรื่องนะครับมันจะแบ่งออกเป็นหลายๆตัวละครก็คือกล่าวก็คือหลายๆคน คนนี้ฉากหนึ่ง ไอ้นี่ก็เอาไปช่วงหนึ่งไอ้นี่ก็ไปช่วงหนึ่งไอ้นี่ก็ไปช่วงหนึ่ง โดยที่แต่ละเรื่องราวของแต่ละตัวละครนี่ มันก็จะมี บางเรื่องที่มันโคตรจะน่าเบื่อนะยอมรับว่าโคตรจะน่าเบื่อจริงๆแบบน่าเบื่อมาก ในบางเรื่องอย่างเรื่องของคนแคระนี่ ที่ไม่ใช่เรื่องของคนแคระพูดผิดเรื่องของฮอบบิทบรรพบุรุษฮอบบิทอะ ผมว่าค่อนข้างที่จะน่าเบื่อพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะใช้อะไรในอนาคตหรือเปล่านะแต่ว่าฮอบบิทกลุ่มนี้เป็นบรรพบุรุษของฮอบบิทนะครับ แล้วก็ มันจะมีบางเรื่องที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยตัดชึบหายเฮ้ยไอเราก็แบบอยากจะดูไอเรื่องนี้ต่อเว้ยแล้วมึงมาตัดช่วงสำคัญเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันต้องเกิดมาอย่างนี้อยู่แล้วนะอย่าง Stranger Things นี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละผมก็เลยไม่ว่าอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ เรื่องนี้ครับเอาไปเลยครับเต็ม10ผมให้8เต็ม10ครับผมเพราะว่า อีก2คะแนนที่เหลือนะก็คือ แต่ว่าอย่างว่ามันเป็นสไตล์เขาแต่ว่ามันก็ไม่ถูกกับผมสักเท่าไหร่ก็คือว่าบางทีฉากนี้ มันน่าเบื่อไปหน่อยแต่ว่ามันเหมือนยืดยาวไปนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่หลายๆคนอาจจะ มองข้ามแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดอะไร หรือบางคนก็อาจจะคิดกับเรื่องนี้ก็คือว่า นักแสดงผิวสีในเรื่องที่เหมือนกับว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคผิวสีทั้งเราก็จะได้เห็นยัดเยียดบทแอเรียลใช่ไหม นางฟ้าที่มาให้พินอคคิโอใช่ไหมที่โดนด่ากันอ่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอานักแสดงผิวสีมาเล่นเป็นเอลฟ์นะครับซึ่งผมดูแล้ว จะว่าแปลกๆมันก็แปลกๆจริงๆนะแปลกๆจริงๆนะมันก็ไม่ใช่แบบมันก็ไม่ แต่มันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นแต่ว่าคุณลองคิดดูนะ นักแสดงผิวสีที่ผมเห็นเล่นเป็นเอลฟ์นะครับ ทั้งเรื่องผมเห็นอยู่คนเดียว แล้ว ไอ้ที่เหลือนี่มันผิวขาวหมดแล้วไอ้นี่มันผิวสีคนเดียวแล้วทำไมมึงไม่ใส่มาหลายๆตัววะถ้าเปิดเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ผมไม่เข้าใจ ไอ้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงนี้ก็ใหม่กัน